สบายดีจ้าป้าลุง
ติขายาโนซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ด้วยความเคารพ อย่างสูงยิ่ง และขอโอกาสนำคณะสงฆ์และเจริญพรทาง แม่ขาวแม่ชีแม่ออกเฮาทั้งหลายโดยทุกกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ <coughs> ต่อไปก็เอามือลง มาเว้าก็ได้มาร่วมงานทางอาจารย์เพิ่น เพราะว่างาน <coughs> ให้อาจารย์เฮ็ดทุกปีงานที่น้อยที่หลายก็อย่า ถือว่า ในเดือน3นี้ เดือน3ออกใหม่12ค่ำแล้วจนฮอดมื้อแฮม1ค่ำ เดือน3แต่ก็เป็นวันเป็นเดือน วัดภูจำปาสักบ่ หลายๆบ่อนเนาะมันตรงมันโกงกันก็อย่าแล้วนะ <coughs> ใครมีใครไปก็ไป ใครมีโอกาสมาจำศีลนี่สิก็มาสินะแต่ว่า อาจารย์ประทิตทุกปีนะแต่ว่าสถานที่แห่งนี้ก็ เป็นสถานที่สัปปายะ พอสมควรเนาะมันสร้างหลายอย่าง เราโดยเฉพาะกถาวรวัตถุสถานที่แห่งนี้ เป็น สถานที่ สำคัญอีกบ่อนหนึ่งที่อาจารย์เพิ่นสร้างขึ้น อาจารย์มาจากอเมริกามาเบิ่งก็เลย มาอยู่ ก็เดินเรื่องเอกสารก็ถูกต้องเบิดแล้ว3 วันอาจารย์ไปเซ็นเอกสาร ก็เซ็นให้21 เฮกตาร์ตามมัน
หลังจากพระอาจารย์เพิ่น
น้อยเอ้ย
เอาไปเถอะเด้
อันเทศนาเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็มา
แล้ว อันนั้น นี่อันนี้ฮะ
เฮายังบ่ทันบวชเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ยังบ่ทันบวช
ชาวแข้งหาอันนี้
แล้วก็สิมาพากันหยิบขันบักเบง
ไม่ออกน้อยเอาไปไว้ใส่ละบัดนี้
ฝีมือแม่ออกร้อยขันบักเบงกะ
บ่ไม่ออกน้อย
โดยสบายดี FC
เจ้าเอาไปไว้ใส่อันนี้ฮะ
เอ้ยสาคร
เอ้ยสบายดี
เบสบายดี FC แน่
สบายดี FC
คุณแม่แตงอันนี้กะ
โดย
เพิ่นบวชเรียบร้อยเฮายังบ่ทันบวช
บวชเรียบร้อยแล้ว อันบ่
สิซอยกันหยิบใบตองใบตอง
ไม่ออกน้อย อันนี้จะเอาไปไว้ใส่
อันเด้ได้อยู่ในกระตาน่ะ เอา
ยกมาไม่ออกเลย
มันอยากมืดถ่าย ให้น้องทองเป็นมือกล้องเว้านำเด้อปากนำ
ในทงเงินแล้ว
เขาลอยมันมืดขยับมาเป็น จะไปเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่แล้วจะไปเลาะอยู่เฮือนครัวเป็นสิลงกระเปียก
ระวังเฮีย
เนาะ
3 โมงก็เปียกแล้ว
3 โมงเช้า
น้องทองบ่เป็นมือกล้อง
ให้น้องทองเป็นมือกล้องมานำใดเลขาเด้ มานำ
ทางการครัวอันแกะกระเทียม
โอ้ยัง ไปถ่ายเอาแกะกระเทียมเดี๋ยวไม่รู้
เอาก่อนถ่ายนี่ก่อน
ถ่ายเอาไม่ลอยหลายๆแน่ไม่ลอย
แม่ร้อยสิยิบกันบักเบง
แล้วเพิ่นกำลัง
ฝีมือสร้างใหญ่เด้อพี่น้องเด้อคันไผสนใจให้เพิ่นยิบหับงานทุกงานบ่ลอย
หยิบเข้ามาเบ่ง
โดยทำทุกงานงานบุญงานบวชงานผูกแขนงานแต่งหับเบิด
หับงานบุญงานแต่งงานหยังเนาะ
แล้วก็มีลูกทีมนี่ก็แม่นเบิดเลยแถวนี่ค่ะ
กูเป็นมือกลองได้นี่นะ
ลูก
มือสวย มือใส่มือ
เบิ่งเบิ่งกล้องหาตามันแจ้งใช่บ่
200พอบ่เฮ้ย พอแล้วลูกตัวนี้
เฮาหยิบคันมักเบ้งแล้วเฮาจังสิได้นอนเด้อพี่น้อง
ยังเรียกมืออื่นยังห้อยห้อย
เบิ่ง
ผักได้มืออื่นได้
ยังห้อย
นั่นแหละ
พ่อบ่ลอยทำนี่เอาหมดเลยบ่นี่
ตัวนั้นเน็บเบิดโลกตัวนั้น เขาสิได้ใส่ลายตัวนั้น
แต่อีหยังอีกวะเนี่ย
จีบไปต้องบาน มาเลย มืออ่อนเขาไม่อยากมาจีบไปต้อง
ที่ได้อันล่ะ เออจีกนั่งข้างในจีกไม่ต้องก็ได้
เจ้ายังบ่ได้บวชเจ้าบ่ได้ลูกไหว้พระเลยเนาะ
ฮะ
เจ้ายังบ่ได้บวชมื้ออื่นเจ้าลูก
ลูกไหว้พระก็ได้เป็นหยัง
ไหว้พระก็ได้
เออไหว้พระก็ได้เฮาบ่บวช
เดี๋ยวใจ
เฮาก็อยากไหว้พระได้เว้ยมา
ไม่ออกน้อยไม่อะไรมากินแขว
เบิดเลยจีบ
เอามาหน่อยเด้อ
บวชให้แล้ว หับศีลหาเลยแต่บ่ได้หับศีลแปด
ทางนี้ก็หยิบคำเบง
บวชแล้ว บวชอยู่เทิงพอ
หับชิ้นหาแล้วบ่
หับแล้ว
แปดแล้ว
ศีลแปดบ่หับแล้ว อยากยังไงกินอย่างนั้น หับศีลแปดนี่ต้องบ่ได้กินเลยเจ้า
บ่กินเลย
แม่นเลย
กินได้แนะนำสิ
ได้อยู่หักแต่ว่าลังเถื่อเพิ่นเฮาอยากอีกทีนี้ก็อยากอัน
อยากเข้า
เออรักกินข้าว
เอาบ่ได้ได้
ศีลแปดน่ะบ่ได้
กินแปด
เฮาเลยหับแต่ศีลหา
กินหา
เจียวเทียมประกวดตัวนี้เจียวก่อนค่ะ
เจียวคนละเจียวเจ้า
เออเจียวคนละอย่าง
บ่ซื้อเอาลงมัน
บ่มันบ่หอมได้
เนาะอ๋อ
เจียว
เจ้าจีเออเจียวเจียวคนละเจียว
ว่าน้ำมันมันเหลือแล้วก็เขาว่าเจียวเทียมก่อนเนาะเจียวบัวลงหรือว่าเจียวบัว
เจียวผักบัวก่อนมันถึงตักออกง่าย
เนาะ เขาจะทำแล้วเขาจะเฮ็ดเขาบ่ได้
ก็เลยทงเพิ่นเอามากัน
มืดบ่หรือว่าบ่
บ่ได้มืด
ทงเพิ่นนะ
ก็ชีวิตแล้วนี่ก็คุณแล้วเนาะ
คุณแล้วเผื่อสิแล้วก็บ่ได้แล้วแล้วมื้อนี้เฮ็ดได้ทำหนึ่งก่อนเฮาก็พัก มื้อต่อไปเฮาจัง
ไว้พับไว้ซื่อเนาะ
ไปเก็บมื้ออื่นไปเก็บ
หยุดบัดนี้
ทางนั้นครัวก็แกะกระเทียมด้วยจ้า แกะกระเทียมกับหอมบัว ทางนั้นครัวสีเจียวกระเทียมผักบัวเมียนมื้ออื่นเช้าต้มข้าวเปียกปลา ข่อยก็มากับแม่น้อยมาเป็นมือกล้อง มาจำศีลกับแม่น้อย
นางจะแล้วจะมาซอยอันเทียมแล้วลูก
โดย
บ่ได้บดบ่ซอยเอาบ่
บ่เป็นหยังแค่เดียว เฮ็ดสมัยก็ตำอันนั้นกัน
ลงโขกตำหย่อง
ถ้าเฮาบ่ซอยมันก็บ่ได้ไปนะ อันนั้นเขาเตรียม
เฮาน่ะบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อว่าตามซื่อ มีแต่ซื้อเขาเลย
เห็ดเฮาก็เห็ดมันหอมต่างกันเลยนี่
มันหอมเนาะมันใหม่เด้
เขาเห็ดนั่นเขาแบบปนแป้งแข็ง ได้บ่คือ
อันนี้ก็พระอาจารย์
ฉันเห็ดกินแต่ก็เห็ดเองอยู่
พระอาจารย์เสร็จแล้วมาถวายกระเปียกเด้อมื้ออื่น
ฉันนั่นแนวหลายหลายคนเราก็บ่ได้เห็ดเองนะก็ซื้อคือกันนะ
เออจะได้ก็ บ่มาถวายวัดคือกันนั่นแหละ ถ้าคือเฮือนเพิ่นไว้ก็เฮ็ดเองจังลอยเนาะ
วัดพระอาจารย์ก็กว้างๆพี่น้องเอ้ยทางพวก จนฮอดหลุม
ทงเขาหาแนวกวดแมวงำไว้เด้อมันงัวมาเลยเพิ่นกินได้ข้าวสาร
ขึ้นมาว่า
เออโอเคยันบ่ตั้งไว้ เจาะแขวน เจาะแขวน
ข้อยเฮ็ดมาสองจอกบ่มีผู้กินนะข้อยก็
เออมาข่อยสิกินเจ้าบ่กินบ่
ตั้งไว้นั้น ก็กินได้จอกหนึ่ง
ข่อยกินนะ
บัดนี้ก็สิไปเบิ่งทางแม่
อิ่มเต็มท้อง
ลอยหยิบเข้ามาเบิ่งเด้อจ้า บัดนี้มาเบิ่งทางแม่ร้อยต่อ ทางแม่น้อย
คือเจ๊ คือเป็นอันไม่ออกอะไรนะ เป็นตำรวจ
มืดอยู่บ่หรือว่ามันแจ้งเย็บมามันจัง งง
อัน
เออเปิดแฟลชอ่ะโอ้ยเป็นอยู่อ๋อเป็นกว่าข่อยอีก
นั่ง เป็นผู้เฒ่าเลยได้บาทนี่นั่งแบบนี้เลยได้บาทเลย
นั่งรถนะอะไรสิ
นั่งเหยียดแขนเหยียดขาเด้อขออนุญาตบาดคำได้
คือผู้เขามีเครื่องเขาเป็นแบบใด
แบบว่าเขามีหวานไผ่ใจดำดิ นี่แหละ ตึกบ่เห็น ตึกใส่กันรถกับหมู
มันดำบ่มันจังบ่เห็นมันมืด
แบบ มันหายดิแบบเครื่องมันสูง
แม่น้อยก็เสียบดอกไม้
มันหายเฮา มันว่าบ่ถือพิษมันว่า เจ้าถ่วงมาผิดเพชรของเครื่อง
กันหมึกเบง
มันลูกตามันก็แดงขึ้น เข้าไปเลย
ให้อยู่ได้อันลูกมือลายมัน แต่ลูกมือเสือสีแดงแงงาม
เขามาเบิ่งเลย
เฮ้ยถือเลขกินนี่อกอ่างเนาะเนาะ
ของเขาเด้
เออ เออ
มันเลยเป็นอย่างบ่ถือเลขนะ
เฮ้ย ควร
มื้อแลงนี่เฮาสิ นอนอยู่นี่ได้พี่น้องเอ้ยเรียนกันอยู่ได้เนาะ
แม่
นอนเรียนกันอยู่
นอนนี่แล้วจังเย็นดี
ใส่คอที่นอนทั้งโต๊ะบ่
โอ้ยยันแก่ครบก็ได้
ยันแก่จบ มันสูงนี่ใครแน่เนาะ
เออไปนอนอยู่ถูกคนก็ได้เนาะ
บ่ได้เงินใกล้
มันใกล้ได้นี่หั่นได้บ่ได้แน่เนาะ
ที่นอนอยู่แล้ว
ใกล้แล้ว
ลุงน่ะ
เด้งตุกมันมี
แค่พระอาจารย์ได้นอนอยู่เลย
นี่มันมีอันห้องเลย มีห้อง
เอาคุณแม่อยู่เพิ่นอยู่หั่นบ่แม่นบ่
อยู่อันห้องเต็งนอนยังได้อยู่สามคน เขาไปนอนนำกันนะ
ผีตอนนี้แหละทีมงานชอ
อืม
ทีมงานยังไง
นอนใช้ก็ได้นั่นแล้วแต่
ตั้งชื่อทีมงานได้ไหมเบ้
งานอะไร
ทีมงานยังพระอาจารย์เอา
แล้วก็ยังมีอีกตูบห่าง
ที่ว่าก็จะเขาว่า
กระปุกกระเพรานะเนาะ เอ้ยสะคอนหาสินกับแพ้แล้วก็เจนฟ้า
จนคนเมื่อยขา
ผีบ้าก็อยาก
เพิ่นว่า
เพิ่นคือว่าเป็นนุ่งเสื้อขาวแล้ว
แม่นล่ะ
คันหัวยังสิกลับมาสีแดงอยู่ เพิ่นบ่ได้ถ่าเลย
ถ่าซ้ำเนาะ
โอ้ เพิ่นก็ถ่า เพิ่นว่าแม่ออกมากินมาอันฟังเทศน์
มาฟังเทศน์
ว่าบ่ได้ว่าเฮา
หากินได้อยู่ทุ่งหลายๆ ทุ่งแต่
มื้ออื่นเฮาจัง
คลิปนี้ข้อยก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ฝากช่องแม่น้อยแฟมิลี่จ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย